ओए, ओए, ओए भाई गाड़ी वाला तेरे पीछे कोई है रे।
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ และอยากจะสนับสนุนช่องหลอนก่อนนอน ก็สามารถโดเนทได้ที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ หรืออีกวิธีคือการสมัครเป็นสมาชิกช่องแบบรายเดือน เพื่อรับชมคลิปพิเศษที่คุณไม่ควรพลาด เท่านี้ผมและทีมงานก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยให้พวกเรายังสามารถทำคลิปกันต่อไปได้ เอาล่ะรู้พิกัดสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างดีแต่เขาก็ไม่เคยมั่นใจว่าจะพิชิตมันได้ เพราะทันทีที่ก้าวเข้าไปด้านในแล้ว บรรยากาศมันก็ไม่ปกติอีกต่อไป ความหลอนเริ่มต้นขึ้น เมื่ออยู่ดีๆเก้าอี้ไม้ตัวหนึ่ง ก็ถูกบางสิ่งที่มองไม่เห็น เหวี่ยงเข้าใส่เขาอย่างแรง เสียงกระแทกดังสนั่นจนเขาใจฝ่อ ยังไม่ทันตั้งสติได้ ก็มีตู้ไม้เก่าๆอีกใบเริ่มขยับเอง มันเลื่อนไหลออกจากตำแหน่งก่อนจะล้มโครมลงไปเอง
طيب أنا طالع لك. والله سمعت صوتك، اطلع ابن الحلال، ماني مسوي لك شيء. أبو محمد، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أنت إنس ولا جن؟ أبو محمد، الله القوي وأنتم الضعفاء. الله القوي وأنتم الضعفاء.
หลังจากนั้นความหลอนก็ยกระดับขึ้นไปอีกขั้น เพราะเมื่อเขาไปยังห้องถัดไป จู่ๆประตูไม้ที่มีข้อความเขียนทับเอาไว้ ก็ปิดกระแทกดังปังต่อหน้า ไม่ใช่ครั้งเดียว แต่เปิดปิดสลับกัน ราวกับมีบางสิ่งกำลังโมโหอยู่ด้านหลังประตู พี่แขกถึงกับขนลุกซู่ไปทั้งตัว และก่อนจะเดินออกจากจุดสำรวจสุดท้าย ประตูใหญ่ด้านหน้าก็ปิดเองอีกครั้งอย่างช้าๆ เหมือนจะปิดทางไม่ให้เขาออกไป เจอแบบนี้ต่อให้ใจกล้าแค่ไหน ก็ต้องมีหยุดคิดถึงความปลอดภัยกันก่อน เขาจึงเปลี่ยนใจ อยากที่จะกลับบ้านขึ้นมาในทันที
محمد، الله القوي وأنتم الضعفاء. اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. حصنت نفسي، لا إله إلا الله.
أطلع، خلني بس أطلع. أيوه، خلني أطلع بس أنا.
คลิปนี้ถูกบันทึกเอาไว้ได้จากกล้องวงจรปิดภายในลิฟต์ ตอนแรกก็เห็นเพียงผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามา เหมือนการใช้งานทั่วไป ไม่มีอะไรผิดปกติเลย เธอยืนกดชั้นตามปกติ แต่ผ่านไปเพียงไม่กี่วินาที ความธรรมดานั้นก็แปลเปลี่ยนเป็นความหลอน เพราะใบหน้าของผู้หญิงคนนี้ค่อยๆเปลี่ยนรูปไปอย่างน่าขนลุก ผมยาวของเธอกลับหายไปกลายเป็นทรงผมสั้นแบบผู้ชาย และโครงหน้าเองก็เปลี่ยนตาม จากใบหน้าของผู้หญิง กลับกลายเปลี่ยนเป็นผู้ชายแปลกหน้า เหตุการณ์แบบนี้หากไม่ใช่ภาพตัดต่อ ก็คงเป็นอะไรที่พิลึกพิลั่น และหลอนจนยากจะอธิบายได้จริงๆ บางคนที่ได้ดูคลิปก็เชื่อว่าอาจจะเป็นดวงวิญญาณที่เคยเสียชีวิตอยู่ในที่แห่งนี้นั่นเอง แต่บางส่วนก็สงสัยว่าอาจจะเป็นการตัดต่อ หรือใช้เทคนิคบางอย่างหลอกตา สุดท้ายแล้วคลิปนี้เป็นเหตุการณ์จริง หรือเป็นเพียงผลงานการตัดต่อกันแน่ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของทุกท่านจะตัดสินใจ บ้านหลังนี้มีปีศาจและทีมต้องการจะขับไล่มันออกไป เขายอมรับว่าปีศาจในบ้านหลังนี้แข็งแกร่ง และเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวที่ทำเอาเขาเกือบเอาชีวิตไม่รอด เขาเตรียมตัวมาดีแต่ไม่มั่นใจว่าจะดีพอไหม ยังไม่ทันที่จะเริ่มอะไร วัตถุบางอย่างก็ถูกขว้างมาจากด้านหลัง ปีศาจเริ่มแสดงตนออกมาแล้ว ทิมลองใช้เครื่องมือสื่อสาร แต่ปีศาจตนนี้ก็พยายามทำให้เขากลัว เขาหวังว่าวงกลมอาคมจะเอามันอยู่ แต่ทันทีที่เขาออกมานอกวงอาคมนั้น ก็มีเงาดำพุ่งเข้ามาโจมตี จนชายหนุ่มนั้นล้มลงในทันที
Они должны по четыре в каждой комнате. Они должны убрать проклятие. Уйти из этого дома самому.
Не веришь мне?
มันเริ่มทำร้ายเขารุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เช่นในตอนนี้ที่ร่างของทิมลอยขึ้นกลางอากาศเหมือนถูกบีบคอโดยสิ่งที่มองไม่เห็น ขาของเขาแกว่งอยู่กลางอากาศนั้น มือทั้งสองยื้อกับบางสิ่งที่ไม่มีตัวตน เขาดิ้นอยู่นานเกือบนาทีถึงจะหลุดออกมาได้ กล้องจับภาพเห็นว่ามีแขนปริศนาโผล่ออกมาตามหลังของเขา ลักษณะของแขนนั้นถึงจะดูคล้ายมนุษย์ แต่มันก็ผิดสัดส่วนไปมาก ทิมรีบกลับเข้าไปในวงอาคม และสวดคาถาขับไล่ปีศาจจนพิธีกรรมนั้นเสร็จสิ้น วิญญาณนั้นถึงจะหายไปได้ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะหายไปตลอดกาลไหมนะครับ
Убить тебя прямо сейчас.
Не можешь.
ยูลิซิสวางแผนมานานว่าจะบุกบ้านผีสิงหลังนี้ให้ได้ คนแถวนั้นไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้แล้ว ยูลิซิสจุดเทียนกลางห้องเพื่อท้าทายผีโดยตรง จนเมื่อเสียงบางอย่างดังขึ้นจากมุมมืด แล้วจู่ๆเทียนก็ดับลงไปเอง แม้ในขณะนั้นจะไม่มีลมเลย ทันใดนั้นห้องด้านหน้าก็สว่างวาบด้วยแสงเทียน ทั้งที่ยูลิซิสก็ยืนยันว่าไม่มีเทียนของเขาอยู่ในห้องนั้นแน่ๆ
Apagou. Quando apaga assim não pode acender. Mas enfim. Erga-se das profundezas, espírito maligno. Oi, minha nossa, olha isso. Nossa, dá uma olhada nisso, pessoal.
ทันใดนั้นเอง บานประตูก็ล้มลงอย่างแรง เผยเห็นภาพที่ทำให้ขาเขาแทบจะหมดแรง นั่นคือผีสาวผิวขาวซีด ผมยาวรุงรัง กำลังจ้องมองตรงมาที่เขา ก่อนที่เขานั้นจะตั้งสติได้ สิ่งนั้นก็หายไปต่อหน้าต่อตา เขาลองไปตรวจสอบดูทั่วห้อง แต่กลับไม่พบเจอกับอะไรอีกแล้ว นอกจากบานประตูห้องที่ปิดลงเองอย่างแรง เขากลัวว่าจะถูกขัง จึงต้องรีบหาทางหนีออกมาก่อน
Oi, minha nossa, olha isso. Nossa, dá uma olhada nisso,
หนุ่มโอปป้าชาวเกาหลีผู้รักในการล่าท้าผี คืนนี้เขาวางแผนไว้ว่าจะเข้าไปสำรวจในบ้านร้างหลังหนึ่งที่เคยเกิดคดีฆาตกรรมหญิงสาวเจ้าของบ้าน วิญญาณของเธอยังอยู่ที่นี่ เขารู้สึกได้ทันทีว่าบรรยากาศในนี้ไม่ปกติเลย แต่สิ่งที่ทำให้เขาผวา คือจังหวะที่เงยหน้ามองไปยังมุมหนึ่งของผนัง เขาเห็นศีรษะของผู้หญิงโผล่ออกมาจากมุมแคบๆใบหน้าเลือนราง แต่ดูชัดพอที่จะรู้ว่าไม่ใช่คน ทำเอาโอปป้าวิ่งหนีแทบไม่ทัน ตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มสำรวจอะไรเลย
누구세요? 혹시 누구 계세요? 잠깐만! 잠깐만!
จนเมื่อรวบรวมความกล้าได้อีกครั้ง เขาก็เริ่มได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้นเรื่อยๆ ขณะตามหาต้นเสียงนั้น จู่ๆมือขาวซีดทาเล็บสีแดง ก็เอื้อมมาจับเข้าที่ขาของเขาอย่างแรง ชายหนุ่มถึงกับสะดุ้งถอยหลัง ก่อนที่มือนั้นจะชักกลับหายไปในความมืด
아니, 저 그냥 나갈래요. 저 누구 있는 것 같아요, 여러분들. 잠깐만요. 여러분들 잠깐만, 누구 있는 것 같아요. 잠깐, 어, 뭐야? 나, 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 나. 어, 잠깐만. 어, 잠깐만.
ต่อมาก็มีเสียงเคาะดังขึ้นอยู่ทั่วบ้าน ไม่นานมือสีขาวเดิมก็ปรากฏให้เห็นอีกครั้ง คราวนี้มันกำลังเกาะอยู่ที่ขอบผนัง แล้วค่อยๆรูดขึ้นไปเองอย่างช้าๆ ก่อนจะหายไปในความมืด นับว่าเป็นค่ำคืนที่ยากลำบากมากสำหรับเขา
분명히 아까쯤에 여기에서
เทียโก้มาค้างคืนในบ้านร้างหลังนี้ด้วยตนเอง เพราะอยากจะพิสูจน์ตำนานผีเจ้าสาวที่ถูกคนรักทิ้งในวันแต่งงาน เธอตรอมใจและจบชีวิตตนเองลงที่นี่ ผ่านไปสิบกว่านาที เสียงเคาะรุนแรงก็ดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่ง เสียงนั้นดังไม่หยุด เหมือนคนกำลังระบายความโกรธ แล้วก็เงียบหายไปอีกเป็นเวลานาน
Coloquei meu colchão aqui, coloquei a cadeira, a minha mesinha, e é aqui que eu vou passar a minha noite. Spirit Box.
พอตกดึกขณะที่ตีอาโก้นั้นกำลังนอนอยู่กล้องที่ตั้งเอาไว้ก็จับภาพประตูกระแทกอย่างแรงและดูเหมือนว่าจะไม่ยอมหยุดลงง่ายๆทำให้เขาสะดุ้งตื่นและต้องรีบลุกไปดูจนได้พบเข้ากับหญิงสาวผิวซีดกำลังเดินผ่านหน้าตาเฉยไม่พูดไม่เหลียวมองมาเพียงแต่เดินไปด้านหน้าอย่างช้าๆผมเธอยาวปิดหน้าท่าทางเหมือนไม่ใช่คน
Cara do céu. Noiva!
เทียโก้นั้นตั้งสติได้ก็รีบตามไปแทบจะทันทีมั่นใจเต็มร้อยว่านั่นคือผีเจ้าสาวในตำนานแต่พอไปถึงจุดที่เธอเดินผ่านไปที่นั่นกลับพบเพียงความว่างเปล่าเหมือนไม่เคยมีใครอยู่ตรงนั้นเลย ชายสองคนที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายตามประสาวัยรุ่นชาวไร่ทุกอย่างดูปกติดีจนกระทั่งชายที่ซ้อนท้ายอยู่รู้สึกปวดท้องเบาจึงขอให้เพื่อนจอดรถที่ข้างทางก่อน หลังจากจัดการธุระเสร็จสรรพเขาก็รีบเดินกลับมาที่มอเตอร์ไซค์แต่ทันทีที่เงยหน้ามองขึ้นไปที่ท้ายรถเขาก็ต้องผงะถอยหลังแทบล้มเพราะมีบางสิ่งบางอย่างนั่งอยู่ที่ท้ายรถก่อนหน้าเขาแล้วสิ่งนั้นมีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่หน้าตาไม่ใช่มนุษย์อย่างแน่นอนเป็นใบหน้าผิดรูปผิวหนังหมองคล้ำและที่สยองที่สุดคือมันกำลังยิ้มกว้างแบบบิดเบี้ยวกว้างจนเห็นเหงือกเหมือนกับปอบอินเดีย
ओए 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 भाई गाड़ी वाला तेरे पीछे कोई है रे।
ชายหนุ่มวิ่งถอยหลังออกมาด้วยความตกใจส่วนเพื่อนที่เป็นคนขับเขาเองไม่รู้ตัวเลยแม้แต่นิดเดียวว่าตอนนี้ผู้ที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์อยู่ไม่ใช่คน ก่อนที่จะบิดรถออกไปเพราะคิดว่าเพื่อนขึ้นมาบนรถแล้วไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นเหมือนกันนะครับ
ओए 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 भाई गाड़ी वाला तेरे पीछे कोई है रे। अबे तेरे पीछे कोई बैठी है भाई, तेरे पीछे कोई बैठी है गाड़ी वाले भाई, तेरे पीछे चुड़ैल है।
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ